สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปุ๋ยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะครูปุ๋ยจะมาให้การบ้านนะคะ แล้วก็มาอธิบาย ในแบบฝึกหัดนะคะของแต่ละหน้านะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 บทนะคะ ที่จะให้เป็นการบ้านในเดือนกันยายนนะคะ ก็คือบทที่ 3 เป็นเรื่องการคูณและการหารสีฟ้านะคะ และบทที่ 4 เป็นเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ เด็กๆ โดยมีจำนวนหน้าดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 44 สีฟ้านะคะ เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีทั้งหมด 2 ข้อใหญ่นะคะ อันนี้ เห็นไหมคะ หัวเรื่องจะเป็นการคูณและการหาร เป็นแบบฝึกหัดที่ 3.1 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่ให้หาผลคูณนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อ อันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องนำไปทดในกระดาษทดและนำคำตอบมาเขียนเติมให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษทดของครูปุ๋ยนะคะ ค่ะ อย่างข้อที่ 1 นะคะ เป็น 12 คูณ 6 อันนี้นักเรียนสามารถท่องสูตรคูณแม่ 12 ได้ใช่ไหมคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ยตอนเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 นะคะ ก็สามารถเติมเลข 72 ลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 12 แม่ 15 อันนี้เราท่องไม่ได้ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการคือตั้ง 15 นะคะ คูณด้วย 3 เราจะขีดที่ตัวคูณ 1 ครั้งนะคะ และขีดที่คำตอบ 2 ครั้งนะคะ3 อันดับแรก อันนี้คุณครูขอทบทวนนะคะ ตอนป.3 นะคะ 3 ต้องไปคูณกับ 5 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 ใช่ค่ะ ใส่ 5 แล้วก็ทดด้วย 1 ต่อไป 3 ก็ต้องเอาไปคูณกับ 1 ต่อนะคะ 3 1 3 บวกอีก 1 ที่ทดไว้เป็น 4 ใช่ค่ะ 15 คูณ 3 จึงได้คำตอบเป็น 45 นะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ ข้อ 3 เป็น 8 คูณกับ 70ครูปุ๋ยเคยสอนแล้วเมื่อตอนป.3 ว่าถ้าเจอ0แล้วให้เราตัด0ทิ้งและนำ0มาเติมไว้ข้างหลังรอไว้ก่อนถูกต้องไหมคะ จากนั้นเราจะเหลือแค่8คูณ7เราก็ต้องเอา8มาคูณกับ7อันนี้เราสามารถท่องสูตรคูณได้เราก็ท่องเลยค่ะ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 ก็สามารถเติมไปด้านหน้าได้เลย เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ อันนี้ 49คูณ4เนี่ยเราจะต้องตั้งคูณ 49 คูณกับ 4 เหมือนเดิมค่ะ ขีด 1 ขีดที่ตัวคูณและขีด 2 ขีดที่คำตอบนะคะ เพื่อเราจะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราจะได้ไม่เกิดการสับสนนะคะ ต่อมาเอา4คูณ9นะคะ เราเวลาเราท่องสูตรคูณเราจะต้องท่องแม่ที่มากกว่านะคะ เพื่อความรวดเร็วในการท่องนะคะ เพราะถ้าเราท่องแม่ 9 เราจะท่องแค่ 4 ครั้ง แต่ถ้าเราท่องแม่ 4 เราจะต้องท่องถึง 9 ครั้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องท่องแม่ 9 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 ใส่ 6 แล้วก็ทด 3 ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็นำ4ไปคูณกับ 4 ต่อค่ะ ก็ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 บวกอีก 3 ที่ทดไว้นะคะ 16 และ 17 18 19 เก่งมากเลยค่ะ 19 ใส่ 9 แล้วก็ทด 1 นะคะ เสร็จแล้วมีตัวให้คูณอีกไหมคะ ไม่มีแล้วเราก็จะดึง 1 ลงมานะคะ ก็ได้คำตอบ 49 คูณกับ 49 คูณกับ 4 นะคะ เราจะได้เป็น 196 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ อีกข้อหนึ่ง ข้อที่ 5 อันนี้เช่นเคยค่ะ ต้องตั้งคูณนะคะ หรือถ้าใครคูณคล่องแล้วเราสามารถคูณแนวนอนได้เลยนะคะ แบบที่ครูปุ๋ยเคยสอนในการจับคู่ใช่ไหมคะ เราสามารถเดี๋ยวดูนะคะ ทำแนวตั้งก่อนเดี๋ยวจะสอนแนวนอนอีกรอบนะคะ อันดับแรกคือเอา 5 ไปคูณกับ 3 ก่อนใช่ไหมคะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 ใช่ค่ะ ใส่ 5 ทด 1 ต่อมานำ5ไปคูณกับ 2 5 1 5 5 2 10 บวกอีก 1 เป็น 11 นะคะ ใส่ 1 แล้วก็ทด 1 ตัวสุดท้ายค่ะ เอา 5 ไปคูณกับ 1 5 คูณ 1 ได้ 5 บวกอีก 1 เป็น 6 ใช่ค่ะ เราจะได้ 615 615 แต่ถ้าเราคูณแนวนอนนะคะ วิธีการเหมือนกันค่ะ เราจะต้องนำตัวคูณนะคะ ไปจับคู่ในหลักหน่วย คูณกับหลัก 10 และคูณกับหลักร้อยตามลำดับนะคะ เอา 5 คูณ อันนี้จะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ อันดับแรกอาจจะเอา 5 ไปคูณกับ 3 ก่อน 5 3 15 เราก็ใส่ 5 รอไว้นะคะ แล้วก็ไปทด 1 ตรงนี้นะคะ ต่อมาเอา 5 คูณ 2 ได้ 10 10 บวก 1 เป็น 11 ใช่ค่ะ ใส่ 1 แล้วก็ไปทด 1 อีกนะคะ ต่อมาเอา 5 ไปคูณกับ 1 5 1 5 บวกอีก 1 เป็น 6ก็จะได้คำตอบเท่าที่เท่ากันนะคะ เด็กๆสามารถ คูณในแนวตั้งหรือแนวนอนได้เลยนะคะ ถ้าคูณแนวนอนก็อาจจะไม่ต้องใช้กระดาษทด แต่ถ้าคูณแนวตั้งอาจจะต้องมีกระดาษทดนะคะ แต่เพื่อความชัวร์เราจะฝึกการคูณในแนวตั้งให้คล่องก่อนนะคะ เราจึงสามารถประยุกต์ไปคูณแนวนอนได้ จะทำให้เราคิดได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเกิดความชำนาญนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่ 6 นะคะข้อเช่นเคยค่ะเจอศูนย์อีกแล้วที่หลักหน่วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดศูนย์ทิ้งก่อนแล้วก็นำมาเติมใช่ไหมคะ นำมาเติมในหลักหน่วยรอไว้ก่อน เราจะเหลือแค่ 84 คูณ 1 อะไรก็ตามที่คูณด้วย 1 ก็จะได้ตัวเดิมเสมอ เช่น 75 คูณ 1 ได้ 75 8 คูณ 1 ก็ได้ 8 7 คูณ 1 ก็ได้ 7 เพราะฉะนั้น 84 คูณกับ 1 ก็ได้ 84 อันนี้สามารถนำมาแปะไว้ข้างหน้าได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็น 840 ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองช่วยกันครูปุ๋ยคิดนะคะ แล้วก็ลองทำตามดูนะ เจออะไรอีกคะ ใช่ค่ะ ข้อต่อไปข้อ 7 เจอศูนย์อีกแล้วถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดศูนย์ก่อน เพราะศูนย์อยู่ในหลักหน่วยเราใช้ได้ เราก็นำศูนย์มาเติมที่หลักหน่วยรอไว้ก่อน เราจะเหลือแค่ 3 คูณกับ 92 เพราะฉะนั้นเราก็เอามาทดนะคะ ในกระดาษทดได้เลยนะคะ เช่นเคยค่ะ เราก็ขีดเส้นใต้ หนึ่งเส้นนะคะ ที่ตัวคูณและ 2 เส้นที่คำตอบ อันดับแรกเราต้องเอา 3 ขึ้นไปคูณกับ 2 ก่อนใช่ค่ะ ต้องไปที่หลักหน่วยก่อน 3 1 3 3 2 6 ต่อมานำ3ไปคูณกับ 9 3 1 3ท่อง3ถึง9ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องท่องไม่ 9 จะง่ายกว่า 9 1 9 9 2 18 9 3 27 ใส่ 7 ทด 2 เก่งมากค่ะ หมดยังคะเราจับคู่ครบแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องคูณแล้ว เราก็สามารถดึง 2 ที่เราทดไว้มาใส่ข้างหน้าได้เลย เป็น 276 ค่ะคำตอบ อันนี้ก็จะเป็น276เราสามารถนำคำตอบที่ได้มาแปะข้างหน้าเลข0ที่เราเขียนรอไว้ในหลักหน่วยได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะต้องเขียนลูกน้ำที่มันเพราะว่ามันอยู่ในหลักพันแล้วใช่ไหมคะวิธีการง่ายๆเลยอันดับแรกเราก็ต้องนับ 1นับจากหลักหน่วยนะคะเด็กๆ1 2 3แล้วเสร็จแล้วค่อยใส่
ลูกน้ำใช่ค่ะอันนี้จะเรียกว่าหลักพันนะคะลูกน้ำจะคั่นระหว่างหลักพันและหลัก
ร้อยอันนี้เป็นความรู้ตอนป.3 นะอันนี้ครูปุ๋ยทบทวนให้นะคะ
ข้อที่8นะคะ
7คูณกับ401นะคะ
0นะคะตอนนี้อยู่ในหลัก10ไม่ใช่อยู่ในหลักหน่วยแล้วจึงไม่สามารถตัดแล้วนำมาเติมรอไว้ก่อนนะคะดังนั้นเราจึงต้อง
ไปตั้งคูณในกระดาษทดนะคะ401คูณกับ7ทำไมครูปุ๋ยถึงต้องนำ401ขึ้นก่อน
7คะใช่ค่ะเนื่องจากว่าเพื่อง่ายต่อการกระจายการคูณใช่ไหมคะให้นำเลขมากเป็นตัวตั้งคูณด้วยตัวเลขน้อยจะง่ายแล้วก็เห็นภาพได้ชัดขึ้นและไม่เกิดการสับสนนะคะ
ขั้นตอนที่1นะคะ
ให้เรานำ7นะคะขึ้นไปคูณกับหลัก
หน่วยก็คือเลข1นะคะ
7 1
ใช่ค่ะ7 1 7ต่อมานะคะ7ก็ไปคูณในหลัก10
ก็คือเลข0 7คูณ0
ได้0ถูกต้องค่ะและตัวสุดท้ายนะคะ7คูณกับ
4 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28ใช่ค่ะ
4ใส่8ใส่8นะคะแล้วก็ทด2
แต่เราจับคู่คูณครบแล้วใช่ไหมคะ
ดังนั้นเราจึงสามารถดึงเลข2ที่อยู่ในหลักพันเนี่ยลงมาได้เลยนะคะ เราก็เหมือนเคยนะคะนับ
จากด้านหลังก็คือหลักหน่วยมา3ตัวนะคะหลักหน่วยหลัก10หลักร้อย
หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยก็คือ1 2 3เราก็จึงเติมลูกน้ำใช่ค่ะเพื่อคั่น
นะคะระหว่างหลักร้อยและหลักพัน
คำตอบข้อนี้จึงได้เป็น 2,807
นะคะ
ถูกทำถูกกันบ้างไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะต่อมานะคะ
มาดูข้อที่9
ข้อที่9เนี่ย6คูณกับ
5,714 เด็กๆคนไหนรู้ไหมคะว่าเราจะต้องนำตัวไหนมาเป็นตัวตั้งใช่แล้วค่ะการคูณมีสมบัติการสลับที่อันนี้เรียนไปตั้งแต่ป.2 ถูกต้องไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเด็กๆสามารถ
นำเลขมากตั้งได้เลยเพื่อง่ายต่อการคิดนะคะ
แล้วก็ ในการหาคำตอบของเราเราสามารถนำ 5,714 ตั้งได้เลยแล้วก็คูณกับเลข6ค่ะเลขมากตั้งคูณเลขน้อยนะคะอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ
เมื่อเราฝึกบ่อยๆ
และก็ทำจนเป็นนิสัยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยจำได้ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างและขั้นตอนในการคูณหรือการหารต่างๆเนี่ยในการคิดหาคำตอบเนี่ยเราจะต้องเป็นไปในทางไหนนะคะ เช่นเคยค่ะ
เหมือนเดิมนำ6
ไปคูณกับหลักหน่วยก่อนก็คือคูณ4
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4
24ใส่4ทด2เก่งมากเลยค่ะต่อมานำ6ไปคูณกับ
1นะคะที่อยู่ในหลัก10 6 1เป็น6บวกอีก2ที่ทดไว้6แล้ว7
8เก่งมากค่ะอย่าลืมบวกเลขที่เราทดไว้นะคะ บวกเสร็จแล้วเราก็อาจจะตัดทิ้ง
เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน
นะคะต่อมาเราก็จะนำ6ไปคูณกับ7
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7
42เก่งมากค่ะ
เมื่อเราท่องคล่องขึ้นเราจะท่องได้อย่างรวดเร็วขึ้นทำให้เราคิดเลขเร็ว
ขึ้นนะคะอย่าลืม
ไปฝึกท่องสูตรคูณแล้วอัดคลิปมาส่งครูปุ๋ยด้วยนะคะ
6 7 42 ใส่ 2 ทด 4 เก่งมากค่ะ ต่อมาคู่สุดท้ายค่ะนำ6ไปคูณ 5
ใช่ค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5
30
บวกอีก 4 ที่ทดไว้ 30 แล้ว 31 32 33
34 เก่งมากค่ะ34 ใส่ 4 ทด 3เราคูณครบแล้วเราก็สามารถดึงเลข 3 ลงมาได้เลยนะคะ เช่นเคยค่ะนับ 1 2 3 แล้วใส่
ลูกน้ำใช่
ค่ะ หรือที่เราเรียกคอมมานะคะคั่นเอาไว้ระหว่าง
หลักร้อยและหลักพัน
คำตอบข้อนี้เราจึงได้ทั้งหมด 34,284
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆไม่ว่าโจทย์จะยากแค่ไหนถ้าเราเข้าใจหลักการคูณที่ถูกต้อง
เราจะทำได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว
อันนี้นะคะ น่าจะยากสำหรับเด็กหลายๆคน แต่เราเคยเรียนไปแล้วเมื่อตอน
ป.3 ค่ะ งั้นเรามาทบทวนความจำกันหน่อยนะคะ อันนี้เราก็นำมาตั้งคูณได้เลยนะคะ ก็คือ 6 อันนี้ขอเขียนครูปุ๋ยขอเขียนตัวใหญ่นิดนึงนะคะ เด็กๆจะได้เห็นชัดเจน 68 คูณกับ23 อันนี้จำนวน 2 หลักเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เด็กๆสามารถนะคะเขียนให้ตรงหลักเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพได้ชัดขึ้น แล้วก็การคูณจับคู่ต่างๆเนี่ยถูกต้องมากยิ่งขึ้น เวลาเจอเลข 2 หลักคูณกับเลข 2 หลักวิธีการง่ายๆเลยทำเหมือนเดิมนะคะ
อันดับแรก
สอนไปแล้วตอนป.3
ครูปุ๋ยบอกว่าให้ปิดเลขอะไรไว้ก่อนคะ ใช่ค่ะ สมมติครูปุ๋ยปิดเลข
2 ไว้ก่อน ตอนนี้เราไม่เห็นเลข 2 นะ
ดังนั้นก็จะเหมือนเดิมค่ะ
3 ขึ้นไปคูณกับอะไรก่อนคะ
ใช่ค่ะ ขึ้นไปคูณกับหลักหน่วย
ก็คือ3คูณ8ท่องแม่ 8 จะง่ายกว่า 8 1 8 8 2 16 8 3
24 24 ใส่ 4 นะคะ ทด 2
ใช่ค่ะ
ต่อมานะคะนำ3ไปคูณกับ
6 ต่อค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3
18 ใช่ค่ะ
18 บวกอีก 2 ที่ทดไว้ 18 แล้ว 19
20 เก่งมากค่ะ 20 ใส่ 0 ทด 2 ใช่ไหมคะ ตัวทดที่ครูปุ๋ยใช้สีแดง เพื่อให้ เราไม่เกิดการสับสนนะคะ ได้แล้วค่ะ
เห็นไหมคะว่าครูปุ๋ยจะเขียนให้เลขให้ตรงหลัก เพื่อที่เราจะได้ดูอย่าง
ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ 3 เราคูณครบหรือยังคะ
ครบแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าครบแล้ว ตอนนี้ถึงคิวปิดเลข 3 ได้แล้วค่ะ แต่เราต้องเปิดเลขอะไรคะที่เราแอบไว้ ใช่ค่ะ เราจะเปิดเลข 2 นะคะ เปิดเลข 2 แล้วก็แต่จะปิดเลข 3 ได้
เราจะต้องให้เลข 3 แถวต่อไปนะคะ คือบรรทัดต่อไปเราจะต้องให้เลข 3 กลายเป็น
0 เก่งมากค่ะ เราก็เติม 0 ไปในหลักหน่วย
เพราะตอนนี้หลักหน่วยเราหายไปหรือยังคะ หายไปแล้วเราจึงเติม 0 ที่หลักหน่วย เพราะเราจะไม่สามารถข้ามไปทำหลัก 10 ได้เลย เราจึงต้องเติม 0 ก่อน 1 ครั้ง
นะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ต่อมา อันนี้เราก็ลบออกเพื่อไม่ให้เราสับสนนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็
นำมาทำหลัก 10 และก็คือนำ2ไปคูณกับหลัก
หน่วยก็คือ 2 คูณกับ 8
ใช่ค่ะ 8 1 8 8 2
16 ค่ะ ใส่ 6ทด 1 นะคะ ต่อมาเราก็นำ2ไปคูณกับ
6 ใช่ค่ะ ในหลัก 10 6 1 6 6 2
12 บวก1ที่ทดไว้เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 เสร็จแล้วเราคูณหมดยังคะ หมดแล้วเราก็เลยดึง 1 ลงมาแต่ดึง
ให้มันยาวกว่าเดิมนะคะ เพราะตอนนี้เราทำบรรทัด ที่ 4 อยู่
นะคะ เราก็ดึง 1 ลงมานะคะ จากนั้นเราก็ขีดเส้นใต้1เส้น
ทำไมขีด1เส้น2ครั้งเลยคะใช่ค่ะเพราะตอนนี้เรากำลังจะ
นำ2ตัวนี้มาบวกกันแล้ว2บรรทัดบนเราใช้อีกไหมคะไม่ใช้แล้วนะคะเพราะว่าเราคูณเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราสนใจบรรทัดที่3และบรรทัดที่4
นะคะเราก็นำ4มาบวก0ได้
4บวกกับ0ได้
4ถูกต้องค่ะ ต่อมา0บวก6ก็เช่นกันค่ะได้6
2บวก3เอาเลขมากไว้ในใจชูเลขน้อย3แล้ว4
5ใช่ค่ะต่อมาก็ดึง1ลงมาได้แล้วค่ะเหมือนเดิมนะคะนับ1 2 3เสร็จแล้วใส่ลูกน้ำค่ะแล้วก็อันนี้คือคำตอบสุดท้ายแล้วเราจึงขีดเส้นใต้ทั้งหมด2เส้นอย่าลืมใช้ไม้บรรทัดนะคะเด็กๆแล้วเวลาขีดเส้นใต้ใช้สีแดงนะคะเวลาเขียนใช้ปากกาสีน้ำเงินเพื่อให้เกิดความแตกต่างและชัดเจนนะคะ
ข้อนี้จึงตอบ
1,564
เก่งมากค่ะผ่านไปแล้ว10ข้อแรกเด็ก
ๆคนไหนทำถูกทั้ง
10ข้อเลยคะเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
จากนั้นนะคะอันนี้
ให้หาผลลัพธ์การหารแต่ครูปุ๋ยขอค้างเอาไว้ก่อนและเดี๋ยวจะย้อนกลับมาเฉลยให้นะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องการคูณก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวครูปุ๋ยจะสอนเรื่องการหารต่อมันจะได้ไปเป็นตามขั้นตอนนะคะเด็กๆ
ย้อนกลับมาทำหน้า44นะคะในหัวข้อที่2เพราะเราเรียนหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเราก็รู้วิธีและหารงั้นเดี๋ยวเรามา หารสั้นนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดนะคะก็126หารสั้นอย่างนี้นะคะก็3 3 0เอา1ไปแปะหน้าเลยค่ะ3 4 12 3 2 6ข้อนี้ก็เลยตอบ4ตัวทีค่ะข้อนี้ตอบ42นะคะต่อมาค่ะอันนี้ คือข้อที่1นะคะต่อมาข้อที่2เราก็บอกว่า505หาร5นะคะก็5 1 5 5 0ได้0 5 1 5ได้แล้วค่ะข้อนี้ตอบ101นะคะต่อมาค่ะข้อ3ข้อ3
โจทย์บอกว่า
7,620นะคะหาร2 2 3 6เหลือเศษ1ใช่ไหมคะ2 8 16 2 1 2 2 0ได้0ข้อนี้ตอบ 3,810 นะคะ ไม่มีเศษสักข้อเลยนะคะเป็นหารลงตัวทั้งหมดเลยข้อ4โจทย์คือ 7,600 4,000ขอโทษทีค่ะ 4,369 หารกับ8นะคะอันนี้ก็จะ8 0ได้0 8 4ไว้8 5 40อ้าวเหลือเศษ3 8 3 24 8 4 32นะคะ8 4 32 3 3 3 4 3 5 3 6เหลือเศษ4ไปข้างหน้าค่ะ8
5 40 8 6
48อ้าว48เหลือเศษ1พอไม่ถึง49อันนี้ตอบ ขอโทษทีค่ะตอบ5 4 6เศษ1ค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะคือข้อที่5ค่ะอันนี้ก็จะเป็น8 4 1 9หาร7 7 1 7เหลือเศษ1 7 2 14ไม่มีแปะนะคะ7 0ได้0 1ไปแปะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 7 2 14 7 3 21เกินแล้ว7 2 14 14แล้ว15 16 17 18 19เหลือเศษ5 ถ้าเราทำคล่องขึ้นมันก็จะคิดเลขได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ เด็กๆไปฝึกฝนมานะคะแล้วก็ลองมาตรวจคำตอบดูได้นะคะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปบทที่ 4 ต่อเลยค่ะ